สวัสดีครับ Steelmetal นะครับ วันนี้เราจะพามาดูตัว เอส เอ็กซ์ สี่สิบสอง นะครับ ขนาด สี่คูณแปด ฟุตนะครับ ความหนาตัวนี้อยู่ที่ สองจุดสาม มิลนะครับ ขนาดตาอยู่ที่ ยี่สิบสองคูณสามสิบจุดห้า มิลนะครับ ของในสต็อกมีอยู่ ห้าร้อย กว่าแผ่นนะครับ ทั้งขายปลีกและขายส่งนะครับตัวนี้ ราคาสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Steelmetal ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ตัวนี้ห้า อ่า ตัวนี้ สี่สอง นะครับ สองพาเลทเลยข้างบน แต่ตัวข้างล่างจะเป็น นี้จะเป็น เอส เอ็กซ์ สามหนึ่ง นะครับ สามหนึ่ง ความหนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ นี่ฮะ ใช้กันนกกันหนูกันงูนะครับตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นตัว เอส เอ็กซ์ ห้าสาม ชุบกาวไนท์นะครับ ตัวนี้ใช้ทำ walkway นะครับ ทางเดิน ตัวนี้เป็นขนาดไซส์ตัดครึ่งมาแล้วนะครับ หกสิบเอ็ดคูณสองร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ นี่ฮะ ขนาดตาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็มีตัว ห้าสาม ธรรมดา สองตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ แค่ชุบไม่ชุบ ชุบกาวไนท์ไม่ชุบกาวไนท์นะฮะ นะฮะ ก็มีเหลือที่ชุบกาวไนท์ก็เป็นนี่นะครับ เป็นตัว เอส เอ็กซ์ สี่สอง ชุบกาวไนท์นะครับ ตัวนี้ใช้ทำรั้วกันสนิมได้ด้วยนะครับ นะฮะ